ลูกหลานทีมงานนะครับ
ขยับออกครับ
เฮาอยู่เทิงนี่นะครับอยู่หันเป็นหลุมลงไปนะครับ
ขอบคุณ แม่ผู้ใหญ่ลำดวนนะครับจากคำกำน้อย พร้อมด้วยทางทีมงานผู้ซอยนะครับนำทีมงานของ นครคำน้อยนะครับเขาร่วมการจุดนะครับ เป็นไฟจากของพี่น้องทางชุมชน คำกำน้อยหมู่14นะครับ
ยังครับยัง
10 30คือเลขกำกับ
หนึ่งในอึ่งไข่นะครับแบ่งนี้ก็ได้
เพียง30
เพียง30นะครับเลขจากเพียง30ตัวเลขของท่านนายกบัตร10 30เด้อ
ทุกจุดทุกมุมปลอดภัยเชิญพระอาทิตย์ ขึ้นทุกสูงลงต่ำฟ้า ตกไกลๆได้หลายๆขอให้ทีมงานนครคำน้อยจง
โชคดี
3 2 1ไป
ไปลูกไป ดันไปดันไป ไปไปไป ตึงตึงแล้ว แอลแข็งเกเดเกเดไปนะครับ เจิดไปปานบางนะครับ ล่างได้ก็มีรุ่นนะครับราคาบ่สูงครับ เอิงข้อครับ โอ้ยแนมเห็นตัวใหญ่เถอะเนาะ
ลายทางไป
บ่สูงครับโอ้ย
เอว
ปฏิบัติได้เบาได้ซ้ำได้พอเห็นตัวใหญ่นะครับ
เตรียมตัวไว้ ลุ้นกัน
ลุ้นกันไปครับ
ประมาณ
องศาพอประมาณครับ
สูง
เหล็กบ่อสูงครับ
ลุ้นกัน
อ่ะลุ้นกันไปนะครับเบื้องต้น กะพอได้ลุ้นเกือบอยู่นะครับ
ลุ้นองศา
ลุ้นองศากันไปครับบ่ยังถึงว่าแพ้นะครับ
ขวางใต้ สงสัยมันติไปมุมฝั่งนั้นเด้อบอย เบิ่งไว้ เดี๋ยวมันบ่ขามโน่นบ่ขามดอน เพราะว่ามันเป็นหูสีมีน้ำหนักแน่นะครับเบิ่งกันครับยังบ่สรุปเด้อนะครับเพราะว่าเลขมันบ่สูงนะครับ160ผ่านไปอีก140ไหวบ่ครับ
160 ผ่านไปครับอีก140ไหวหรือไม่
เบิ่งกัน 140ไหวไหม
<laughs> ไหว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 
180ผ่านไป อีก120ไหวบ่ไหวครับ เบิ่งที่เขามาหาสินขาวนะครับ เดินสายเบิ่งดูตากล้อง 200ผ่านไป
หาอีก 100 ก็จะได้เกิบนะครับอีก100ไหวบ่ไหว
100 ไหวบ่ไหวครับ ไหวไม่ไหวดูกันครับ ถ้าเป็นหัวมีช่องเนี่ยก็แจ้งเด้อบอย เพราะว่าทางนี้มันสิบังโคนบังปลาอยู่นะครับ แต่ก็สิบ่ต่างกันหลายดอก
ตามลุงหลอดเห็นบั้งไฟแล้วนะครับผม
ติดบ่ไปวะ ข้างเทิงเอาเลยข้างนี้ติดย่างไปได้
เห็นบั้งไฟนะครับ
ครับ
ก็สูงเติบอยู่
พื้นทางขาวๆจางๆครับตอนนี้กำลังได้200กับ40นะครับ
โอ้ยนะครับผมนาทีแพ้นะครับ
มันจะมี
อีก60บ่นาทีถึงนะครับ
เมฆอีกก้อนหนึ่งนะครับ
เต็มที่กับ80 90เท่านั้นแหละครับแพ้ครับแพ้
ที่เป็นพื้นขาวๆเจียมๆนะอยู่ซ้ายเด้อก้อนขาวๆก้อนเดียวนะ เคลื่อนตัวเข้าไป200กับ60ผ่านไป
260พันไป
ให้ความสนใจน้ำนะครับ เบิ่งไปน้ำเบิ่งไปน้ำ ย่างจนบ่มีหม่องสีย่างแล้วนะครับ ด้านซ้ายพอได้นะครับตอนนี้กำลังได้200กับ80นะครับ เลข300น่าจะไม่ถึงครับ บ่ไหวดอกบังสูงน้ำเด้อนะครับ ตามมา
ตึง
290
290คะแนนนะครับ
290
ไม่ผ่านนะครับแพ้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมเรา FC สวัสดีครับ